สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ อุ้ยหนาขึ้นเดียวเนี่ย
สวัสดี F สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะครับ
สวัสดีพี่น้องปรองปลายนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็คือเก่าละพี่น้อง มาอัปเดตอาการนิลุยคือเก่า มองเก้ามองเดิม <laughs> ก็คือห้องพิเศษเหมือนเดิมนะคะ
อยู่หลังห้องเหมือนเดิม
วันนี้ขอถ่ายเป็นคลิปด้วยพี่น้องเพราะว่าไลฟ์สดยามใดก็มีแต่กินข้าวเดียวพี่น้องสิว่า
ไม่กิน
พวกนี้พวกนี้คือกินแต่ข้าวแท้ก็บ่เฮ็ดแนวอื่นเนี่ย
เอ่อ ผู้รับ
ไปเฝ้าคนป่วยกินแต่ข้าวก็สิว่าอีกนะ
ผู้รับเหมา <laughs>
เวลาหมออ้วนจนบ่มี
อ้วนบ่เลยพี่น้อง
จนบ่มีเสื้อผ้าสิใส่แล้วนะคะ
ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สี่ใช่ไหมของของการหัดเดินใช่ไหม อ่า
ของการไปหัดกายภาพบำบัดเนาะค่ะนะวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ มื้อแรก นั่งได้ นะคะ ยืนได้ แป๊บเดียววิ่งนะคะ มื้อที่สองก็เริ่มนั่งได้โดนเติบแล้วก็ยืนยืนได้ก็ยังวิ่งคือเก่าอยู่
อ่าวันที่สองแมนแมน
แต่ว่ามื้อที่สามมา นั่งได้นั่งได้บ่วิ่งนะคะ เดินได้
ยืนเออเดินได้
ยืนยืนแล้วก็ย่างรอบเตียงได้หนึ่งรอบนะคะ
ครับผม
ก็ก็คือเป็นสัญญาณที่ดีคือเริ่มมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะคือ
จ้า
ดีดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะนะคะสำหรับวันนี้เป็นมื้อที่สี่สำหรับวันนี้ก็ นั่งได้ ยืนได้นะคะย่างรอบรอบเตียงได้สองรอบได้พี่น้องวันนี้ได้สองรอบนะคะ
ปะโถ
เก่งเก่งคือนางเก่งมากนั่งถามนางอยู่นางบอกว่าวิ่งวิ่งอยู่ก็เลยย่างได้แค่สองรอบนะคะคือ
<coughs> ได้ทำ วิ่งทำเก่าบ่วิ่งทำเมื่อวานบ่สิถามอยู่ว่ะ
ก็ถามอยู่ก็ก็บ่วิ่งค่ะบ่ซ้ำเมื่อวานก็เริ่มดีไปเรื่อยๆนะคะคือคือแผลอยู่ตรงขานี่ก็ ตอนมื้อแรกที่ที่เอาไปหย่อนขาลงใหม่ๆน่ะแบบว่าจั่งใดล่ะ เลือดเลือดมันแล่นลงไปเนาะ
เดือดมันไหลเวียนมัน
เลือดมันไหลเวียนแหมพี่น้องมันมันก็เป็นแบบว่าเป็นเป็นแดงๆเป็นบวมๆอยู่จักหน่อย
อะไรอะไร อ่าแม่น
แต่ว่าก็ สองมื้อสามมื้อมาก็ดีมื้อนี้เป็นมื้อที่สี่คือก็ก็เดี๋ยวไปเปิดเบิ่งขาอยู่ก็ก็ก็บ่บวมบ่แดงส่ำส่ำมื้อแรกนะคะ
ครับผม
คือเลือดก็ เป็นสัญญาณดีๆคือเลือดในตัวก็กำลังจะไหลเวียนได้ตามปกติเนาะค่ะ ก็เริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะคือวันนี้เดินได้สองรอบแล้วนะคะเก่งเก่งเก่งคนคนคนไข้เก่งมาก
คนเฝ้าก็ดีใจเนาะเห็นแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
จากความรู้สึกก็คือพี่น้องตั้งแต่มื้อแรกที่ที่ที่รู้ว่ารถชนเนาะที่เห็นเนาะ ฮอดจนฮอดแล้วก็มาคิดใส่มื้อนี้บัด บอกซื่อเลยแบบเหมือน ฟ้ากับดินเลยหน้ามือหลังมือโลดนะ
เหมือนฝันน่ะพี่น้องคือ
เหมือนฝันเลยแบบ
คือตั้งแต่มื้อเกิดเหตุก็มันก็เหมือนฝันสำหรับเราอยู่แล้วคือมันเกิดขึ้นแบบ
หนักนะมันหนักเนาะ
ปุบปับแบบเร็วกะทันหันแบบคือเราตั้งตัวบ่ทันจั่งจั่งซี้แหมพี่น้อง
แม่นครับ
คือแต่พอตอนนี้คือน้องกลับมาได้ใกล้จะเต็มร้อยแล้วนะคะเหลือแค่หัดย่างแล้วก็นี่ก็จะเต็มร้อยแล้วตอนนี้ก็ถือว่าเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะคือร่างกายก็ฟื้นฟูมาเกือบเต็มร้อยแล้ว
แม่นครับ
ก็กินข้าวกินน้ำก็แซ่บอยู่
ครับผม
ก็ก็แซ่บแซ่บเป็นบางคาบก็ก็ตามประสาคนป่วยแหละพี่น้องเนาะคือจะกินแซ่บทุกคาบมันก็บ่แม่นก็มีคาบแซ่บคาบบ่แต่คนเฝ้าก็ยังคาบแซ่บคาบบ่บ่บ่ดอกแต่ว่าสำหรับเจ้าแซ่บตลอดซุคาบข้อยว่านั่น
โอ้ยบ่ล่ะ <laughs> หัวจะบาปข่อย
<laughs> อ่ะผู้รับเหมาเนาะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเนาะ
แกงตะกัน เสียต้อมอ้วนให้กันเสียต้อมบ่ได้ กินหลายกันเสียต้อม
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นตอนนี้เพิ่นก็ไปซื้อกับข้าวให้ภรรยาให้ภรรยาเพิ่นอยู่นะคะคือ
ก็
นิลุยสั่งอั่น
กะเพรากะเพราบ่
บ่บ่
อ๋อบ่ได้กะเพราเลย
สั่งอั่นอิหยังเกาะอั่นสุกี้แห้ง
โอ้อ่า
สั่งสุกี้แห้งไปใจเพิ่นอยากกินอั่น
จิ
ส้มตำไก่ย่างพู้นเด
โอ้เผ็ดเผ็ดกินบ่ได้เผ็ดยังกินบ่ได้บ่เผ็ดนะ
้ ยังเลยบอกว่ากินยังบ่ได้นะคะคือบักหุ่งมันก็มียางเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กินเผ็ดหลายมันก็บ่เป็นผลดีต่ออั่นต่อแผลเนาะค่ะเดี๋ยวก็เลยบอกว่า
แม่นครับ
คะลำซะก่อนอีหล่ากินบ่ทันได้ดอกก็เลยว่า
ครับหมายถึง
ก็ก็อดเอาซะก่อนแหม
เออมันมันบ่ถึงนะมันบ่ถึงรหัสกันเนาะ
แม่นก็ก็ต้องระมัดระวังในการกิน
ครับผม
เพราะว่าถ้าขนาดกินกะเพราผัดกะเพราผัดนั่นโน่นนี่ทุกๆมื้ออาหารตามสั่งที่สั่งมานี่คือคือไปสั่งเพิ่นน่ะคือสั่งให้คนคนป่วยเด้พี่น้องบอกเพิ่นว่าสั่งให้คนคนป่วยคือบ่ใส่พริกแล้วก็บ่เฮ็ดรสแบบว่าเค็มจัดรสจัดจั่งซี้นะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดรสแบบพอพอดีพอดี
อ่างดงดนัวงดนัวเอายังไง
แม่นค่ะ
งดนัวซะก่อนเนาะ
แม่นค่ะแล้วถ้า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 มันบ่นัวเราก็มาเอาน้ำปลาสิใส่แหน่เล็กน้อยจั่งซี้นะพี่น้องคือก็
ครับผมครับผม
บ่ทันอยากให้กินเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็เค็มเค็มนี่ก็คือกินได้นะความจริงอ่ะแต่มันไม่ใช่เค็มมากก็คือร่างกายดีหมอบอกว่าขาดโซเดียมอ่ะ
แม่นค่ะแต่แต่ก่อนน่ะคือ
เขาคิดว่าเขาคิดผิดนะ
แต่ก่อนน่ะตั้งแต่อยู่ห้อง ไอ ซี ยู อะน้องยังมีปัญหาเรื่องไตอยู่เนาะพี่น้องเนาะคือไตไตค่าไตสูงจั่งซี้นะพี่น้องคือคุณหมอก็เลยให้งดงดงดเค็มงดงดเผ็ดจั่งซี้นะงดงดรสจัดว่าซั้นเถาะแต่ว่าก็ตอนนี้คือ
อ่า ไตปกติแล้ว
ค่าไตกลับมาปกติแล้ว
ไตปกติแล้วก็เลยแบบคือบ่ได้เป็นโรคไตนะก็คือต้องกินได้บัดต้องมีเค็มเข้ามาเด้
แม่นค่ะแต่ว่าก็
ต้องมีโซเดียมเข้ามาง่าย
ตอนนี้มันค่าไตมันปกติแล้วเนาะแต่ว่าก็คือค่าโซเดียมในร่างกายน่ะก็คือ
อืมหน่อยนะต้องกินนะ
ก็คือค่าค่าเกลือค่าค่าโซเดียมน่ะมันมันยังน้อยอยู่หมอบอกว่าก็เลยให้ให้เพิ่มให้เพิ่มอั่นโซเดียมเข้าไปนิดหนึ่งก็คือเพิ่มเค็มเพิ่มหยังเพิ่มเกลือเวลาเรากินข้าวต้มจั่งซี้ก็เพิ่มซีดเกลือซีดเกลือไอโอดีนใส่แหน่เล็กน้อยได้แต่ว่าบ่บ่ถึงกับเค็มจั่งซี้นะพี่น้องก็แต่ก่อนเพิ่นให้กินยาเดะยา
ใส่เกลือ
ยาอิหยังเกาะยาโซยาเพิ่มอั่นโซเดียมแหม
ไม่อยากเข้ายาหรอบ่
บ่บ่เป็นขวดน่ะแหมเป็นขวดเป็นขวดน้อยน้อยเพิ่นจะเอามาให้กินน่ะ
อ๋อกินง่ายๆสีเหลืองอะบ่
มันจะรสชาติเฟื่อนๆดอกพี่น้องกินยากยากแหน่จักหน่อย
เอ้ ยกินยากกินยาก
ก็เลยก็เลยคุณหมอตอนนี้คุณหมอบ่ให้กินแล้วงดยาตัวนั้นไปแล้วคือคือร่างกายน้องใกล้จะสมบูรณ์เต็มร้อยแล้วจั่งซี้นะพี่น้องก็ก็คือจั่งใดล่ะจำกัดการกินเอาอย่าลดอย่ากินเผ็ดกินเค็มเกินไปก็กินเค็มพอดีพอดีได้
วิวัฒนาการก็ดีขึ้นไปเรื่อยซุมื้อซุมื้อในการกายภาพพี่น้องมีแต่ข่าวดีขึ้นซุมื้อ
แม่นนะคะ
ยังเมื่อวานนี่รอบหนึ่งเด้มื้อนี้สองรอบเด้พี่น้อง
แล้วก็หมู่หมู่บ้านเนาะเพิ่นนอนเบิ่งคลิปเพิ่นโอ้มื้อก่อนเนาะเพิ่นนอนเบิ่งคลิปอั่นคลิปเก่าเก่าที่หมู่เพิ่นแบบลงคลิปไปตอนเพิ่นอยู่ห้อง
เวลา
ไอ ซี ยู เนาะ
อ่า
ไปเห็นคลิปก็น้ำตาไหลเดะพี่น้องนอนไห้อยู่ข้อยก็เออข้อยก็สงสัยอยู่
เดี๋ยวโดนเนาะ
เป็นหยังอีหล่าคือไห้ก็เลยว่าก็ไปถามเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นเพิ่นไปเบิ่งคลิปเก่าเก่าจั่งซี้มันก็รู้สึกว่าจั่งใดพี่น้องคือตื้นตันใจหมู่รักมีแต่หมู่รักมีแต่ผู้ผู้จั่งใดล่ะมีแต่คนรักคนนั้น คนเป็นห่วงจั่งซี้นะพี่น้องคือเจ้าของไปเห็นคลิปตอนนั้นคือก็ตื้นตันใจจั่งซี้แหมแล้วก็มันเป็นภาวะหลังหลังผ่าตัดหรือว่าหลังภาวะของคนป่วยเนาะพี่น้องเนาะนอนติดเตียงอยู่ตลอดเวลาจั่งซี้ก็แบบว่ามีความรู้สึกแบบน้อยใจใจน้อยอิหยังสักอย่างนี่ล่ะพี่น้องเนาะ แล้วคือเราก็ก็เลยแบบว่าไม่ปล่อยคนไข้ให้อยู่คนเดียวเนาะพี่น้องเราก็อยู่ข้างข้างตลอดเวลาจั่งซี้นะเวลาไปกินข้าวก็ก็ให้โอ๊ตกับน้าต้อมไปเหย้าก็นอนเฝ้าน้องจั่งซี้นะแล้วตอนนี้น้าต้อมไปเหย้าก็เฝ้าจั่งซี้นะก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาล่ะพี่น้อง
นะพี่น้องเดี๋ยวพาเข้าไป ดูคนไข้กันนะครับผม ไปเลย
มาแล้วค่ะ ตอนนี้พามาหาคนไข้แล้วนะคะ นอนเล่นโทรศัพท์พี่น้อง หน้าเกลี้ยงไม่รวยเด้อมื้อนี้ ผัวเพิ่นสาไดให้ตั่ว
ใส่
สาไดให้เรียบร้อย
โอ้ ต้อมบาเบอร์ ฮะ ต้อมบาเบอร์ป่ะ
ต้อมบาร์เบอร์ต้อมบาร์เบอร์
<laughs> มันบาเบอร์เลย
ต้อมบาร์เบอร์แล้วก็ต้อมต้อมอาหารตามสั่ง
เออ
แล้วก็แล้วก็ต้อมคุณหมอเฮ็ดเบิดทุกหน้าที่พี่น้องบ่ว่าสิเมี้ยนขี้เมี้ยนเยี่ยวบ่ว่าสิหากับข้าวบ่ว่าสิอาบน้ำสระผมให้
หมอต้อมครับ
ไปซื้อกับข้าวมาแล้วเด้อสั่งอิหยังมาล่ะนี่
ไม่ไปเฮ็ดเมียของเนาะ
เสียต้อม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 ครับ
สั่งอิหยังมาล่ะนี่ โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
ง่วยให้คนไข่เด้อ
คนบ่ขายยังมันสิอยากอยู่เนาะ
ยังละบัน
โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้
โอ้ย จะกินตั้ง
สุกี้แห้ง
สุกี้สุกี้
สุกี้ทะเลแห้งแห้งแซ่บ
เขาสั่งมาให้ข้อยกินแหน่
ไปกินมื้อ
เขาทายมา
เอ้า
คือบ่รู้ว่า
เขาทายมาได้คือหนามันเลย
ฮะ
เออไปไปทาแป้งว่ะ
ถ้าแบ่งหรอวะ
บ่ทันแล้ว
ฮะ
บ่ทันแล้ว
นั่นแหละรอกันนะ เอฟ ซีมา
เผาเผาคนแล้วบ่ทันบ่ทันแล้ว
เอฟ ซีมารอกันนะ
ไปถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
ล้างมือแล้วนี่
ตั้งแต่อั่นตั้งแต่เมียเมียเกิดอุบัติเหตุเพิ่นได้หัดถ่ายคลิปเองเนาะ
บอกเก่งครับพี่น้องทุกคนบอกเก่งบอกเก่ง
บ่เด้ก่อนสิไปทาแป้งซะก่อนคันบ่ทาแป้งก็บ่มาเข้ากล้องตั่ว เว้าเป็นแล้วเด้เว้าเก่งแล้วจักหน่อยเมียออกไปนี่เพิ่นก็สิไปเฮ็ดผู้ละช่องเด้เพิ่นว่าหาหารายได้ช่วยกันนะเพิ่นสิเฮ็ดช่องอิหยังวะ ต้อม
เสียต้อมแดกแดกล้าน
โอ
มันสิมีอ้ยู่มีอยู่มีอยู่
ส่องกินส่องกินพี่น้องส่องกิน
เดี๋ยวสิให้บอสกันตั้งชื่อบอสตั้งชื่อให้อยู่
ต้องเป็นมงคลละเราสั่งซื้อ
มันจะเป็นมงคลเด้ให้บอสตั้งให้เขาไปวันที่แลนด์ ตะกี้นี่ลุยตะกี้มันเป็นหนังอ่ะเด้ หนังอันนี่ราคงสวัสดิ์นะแบบซื้อๆนางเอกนะ
เออเออ ซื้อนี่ อย่างนี้
ใบไม้ที่ผิวผิวอย่างเนอะใบไม้ที่ผิดผิวมา ซื้อซื้อซื้อหนังเรื่องนี้
ขึ้นอย่างดีเด้อบัดนี้
ใบไม้ที่ผลิดปลิวน่ะนะ
ใบไม้ที่ปลิดปลิว
จักซื้อยังละว่านั่นแหละ
โอ้ที่นั่นอันซ่านั่นแสดงน่ะบ่
เออ
เอ
สาวใบเฟิร์น
เออใบเฟิร์นใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นแสดงกันเขาเป็นกระเทยเป็น
เออเออ
ซื้อนั่งกันซื้อนิราคงสวัสดิ์
อ่า
อืม
อันนี้เลยเลยตั้งซื้อนี่ลุยเลยเรื่องเรื่องเรื่องนั้นกำลังมวนๆตอนนั้นกำลังมันๆแห้งกำลังติดตามหนังเรื่องนั้น
โอ
ก็เลยท้ี่ไปที่มาของนี่ลุยนี่แหละตั้งแต่นางเอกซื้อคนซื้อนิลา
อ่า อ่า อ่าฮะ
ก็เลยตั้งซื้อนี่นี่ลุยไปเลย
ผู้ใดตั้งให้
โอเค
ฮะ
เจ้าภาพเหรอ
พวกไปขี้คุยกันนั่นแหละ
เจ้าภาพ
คุยกันตั้งชื่อ
คุยกันในรถนั่นแหละ ไปก็เอ้ยขึ้นว่าเอานี่เอานี่นี่ลุยที่ละนี่ล่ามากไรครับว่า
ก็เลยเป็นที่มาของนิลุย
เออ
ชาแนล เนาะ
เออพูดถึงว่าการพ่อเอกบุรสองอยู่เพราะว่าอันนี้นี่ลุยเนาะแต่มีแต่ซื้อเขาเด้
อืม
บ่มีต่อมนะข่อยยังอวดเย้าอยู่เด้
สิคิดต่อมแล้ววันนี้
อาจจะติดต่อมอยู่
คิดต่อมเนาะตัวบวชมาเนาะ บวชได้เรียนบวชได้อันช่วงให้บุญของบุญนั่นแหละ
โอ้โอ้โอ้
นี่ลุยกับกับคิดต่อมเนาะ เข้าไปเนาะ อยากหัวว่าอะไร
มื้อนี้ไปย่างได้จักรอบ
สอง
โอ้เก่งอยู่เด้พี่น้องได้ย่างได้สองรอบ
โอ้ พี่น้อง
จักหน่อยก็สิได้เมื่อบ้านแล้วนะคะ จักหน่อยก็สิได้ไปไลฟ์สดขายแจ่วอยู่บ้านสวน
ห่วยห่วยขายบ่ได้เด้
ฮะ เป็นหยัง
กินเผ็ดบ่ได้เจ็บไปบ่ได้
อ๋อก็รีวิวเอาขึ้นมาโชว์ซื่อๆแหมว่าแม่นไปกินโชว์แล้วเนาะก็เจ้ากินแทนตัว
ไปไปพูดเมาตัว
นี่เพิ่นก็สิหาแนวกินให้เมียได้บัด
โอ้ย
ฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวนั่นสิให้เมียไหนก็ใส่หมวกๆอยู่โอ้เพิ่น
ตั้งแต่สี่โมง
กินเจ้าของกินว่าแม่นให้เมียกิน
ว่าข่อยกินของเที่ยงเนาะ
โอ้เพิ่นมาให้กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
ถ้ามันไม่ย่างมาก
ว่างาน ว่างานเพิ่นพาพาเมียเพิ่นขึ้นไปกายภาพบำบัดก่อนค่อยเลยให้ว่าไปซื้อก๋วยจั๊บมากินวันนี้กลับมาเพิ่นนอนเซยอยู่เพิ่นว่าหมู่บ่ทันกินข้าว
บ่บอกเลยว่ากินของแล้ว โอ้
ข้อยลืมบอกข้อยลืมบอก แต่ว่าเพิ่นหิวหลาย
นี่
ข้าวแลงจนว่าโอ้ข้าวเที่ยงสี่โมงแลงเนาะก็สิหิวเติบอยู่ดอกจักหน่อยหมู่กินอีกเด้อบัด
อืมบ่
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะจังสิล่ะพี่น้องพามาอัปเดตอาการนิลุยนะคะ สรุปอาการโดยรวมคือดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไม่มีไข้แล้วนะคะไข้บ่มีแล้วย่างได้สองรอบแล้ววันนี้มื้อก็สิสามรอบมื้อก็สิสี่รอบไปเรื่อย
เดี๋ยวก็ได้เมื่อพี่น้อง
แม่นค่ะ รอสิ้นเดือนน่าจะได้กลับบ้านอยู่ดอกมั้ง
โอเครายละเอียดก็เดี๋ยวไปติดตามทางช่องนิลุย ชาแนล เนาะ
แม่นค่ะเดี๋ยวโอ๊ตเย้าถ่ายแล้วนี่ก็สิถ่ายช่องนิลุยต่อเบิ่งโอ๊ตเย้าแล้วก็ไปเบิ่งนิลุยต่อนะคะ
รายละเอียดอันแน่ชัดก็รอไปติดตามช่องนิลุยนะครับผมนะวันนี้นะครับน่าจะเป็นเย็นเนาะ
เบิ่งเบิ่งของนี่หนาวประมาณเด้
ฮะ กล้องข่อยบ่ค่อยดีที่ซองข่อย
ถ้าถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องคันบ่เจ้าบ่เชื่อข่อย ก่อนที่ถ่ายคลิปเพิ่นต้องทาแป้งแต่งหน้าเจ้าถ้าไปเบิ่งช่องเพิ่นโลดบ่หน้ามันเงียบๆจังซี้
โอ้ย แค่ขั้นถ้าถ้าแบ่งคือว่าหนังมุ้ยสิวเลย
อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ขาวเด้ขาวขาวก็ยังจะ
ไม่ตา หนังตามาร์กเลยเนี่ย
อ่าตามมาเลย
มาเฝ้าเมียอันเดือนเดือนกว่าหน้าขาวผุดผ่องตะกี้หน้าห้อยว่าแม่นอิหยังเอาโลด
โอ้ยเปลี่ยนแล้ว
ไปเกี่ยวข้าวมาเนาะ ข่อยก็เริ่มหน้าขาวแล้ว
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อันผู้
subscribe ช่องโอ๊ตเยาวชาแนลแล้วก็ช่องนิลุยชาแนลแล้วก็ช่องทีมงาน แสงทองฟินแลนด์ทุกๆคนนะคะ
คุณฟ้า
เอออีหลีน่ะข่อยฝากคืนอีหลีข่อยยุบแล้วนี่ข่อยออกแล้วข่อยก็สิบ่ไปเกี่ยวข้าวนำหมู่เจ้าแล้วเด้ปีหน้า
โอ้ยสาธุ
หวย
ให้หมู่เจ้าไปโลดข่อยเซาไปแล้วนะเกิดฟ้า
สาธุ สาธุ
เอาล่ะพี่น้องลาแล้วลาแล้วสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้
น้ำด้านเนี่ย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเป็นบ้าบ่ รำบ่เป็น
ฝากแฟนเพจด้วย
โอ้แล้วก็อย่าลืมโอ๊ตเยาวชาแนลแล้วก็โอ๊ตเยาวแฟนเพจเพจใหม่เด้อพี่น้องโอ๊ตเยาวแฟนเพจเฮาก็มีคนติดตาม หกพันหนึ่ง มาติดตามหลายๆมันพอหมื่นได้เร็วแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดคนละสองนี่แหละ
เอาก็โอ๊ตเยาวนั่นเด้ เจ้านั่นสมควรเฮ็ดเพราะว่าเจ้าบ่มีเสื้อนี่นี่ลุยเนาะบ่มีต่อม
อีเนี่ย
เอาก็ต้อง
ลูกใครกับบ่มีเว้ยคนน้อยใจอยู่เลย
ก็ต้องนี่ลุยเด้ต้องนี่ลุยเนาะ
คนน้อยใจบอกมากเลย
เอ้าอิหยังล่ะ
ฮะ
คนน้อยใจอยู่เด้บอกมากเลย
เอ๊ะอะไรเนี่ย
ที่ก็ชื่อเจ้าลูกลูกเจ้าไหม
ลูกเจ้าก็มีอยู่เด้อยู่หน้าปก
ต่อมนี่ลุย
เอาเอาไปเขาไม่ได้
ไอ้ลูกข่อยชนะไม่เลย
เอาล่ะพี่น้องไปมาล่าล่าค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปถ่ายคลิปอันนี้ลุยกันต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะก่อนสวัสดีค่ะ
อ๋อ รับครับ
ฟิล์มอะไร
ปากน้ำ
ปากน้ำ ฟิล์มอยู่วะ